เอาละครับปล่อยตัวยกที่สามครับตอนนี้ราคาเสมอน้ำเงินนะครับอ่าฝ่ายแดงเจ้าเพชรวังหินบางยกเจ็ดเจ็ดน้ำเงินเจ้าเดอะคอปไฟเตอร์มวยไทยนะครับผม อ่าครับฝ่ายแดงอายุสิบเจ็ดปีน้ำเงินสิบแปดนะครับอ่าเอาละครับฝ่ายแดงนักชกจากศรีสะเกษน้ำเงินชุมพร เสมอน้ำเงินอย่างเดียวครับเอาละครับมวยเข่าบูดูดันปล่อยไปเล่นต้องยกให้ฝ่ายแดงครับ ฝีมือครบเครื่องมีทุกลูกเตะเข่าดีต้องยกให้ฝ่ายน้ำเงินนะครับอ่าเอาละครับ วันนี้ฝ่ายน้ำเงินก็รู้ตัวแค่สองวันนะครับมาแทนครับปกติจะมีรายการวันที่ยี่สิบแปดตุลานี้นะครับผม เอาครับเพชรวังหินครับมวยบูดุดันปอใหญ่ปลายแรงครับเปิดเกมก่อนเลยครับนักชกจากศรีสะเกษโอ้ย โอ้เอาละครับเจอแข้งซ้ายหน้าเข้าไปแล้วครับส้มโอ้ยเอาละครับ คู่นี้สนุกแน่นอนครับเพราะว่าฝ่ายแดงแกหัวใจแกเกินร้อยอยู่แล้วครับเจ้าเพชรวังหินรายนี้ <coughs> ไม่ล้มครับมาเอาแล้วครับอาณาเขตของแกได้ลุ้นได้เฮกันแน่ครับ <coughs> ครับฝ่ายน้ำเงินได้เปรียบห้าต่อสามก็ตอนนี้เอาแล้วครับเจ้าเพชรวังหินเตะขวามืดไปที่เตะไว้ โอ้ยเอาแล้วครับ เดอะคอป ได้เปรียบเจ็ดต่อสี่ครับฝ่ายน้ำเงินเจ้าเดอะคอปเอาแล้วครับปลายปลายก็ลุ้นกันนะครับจะต้านพลังเข่าของฝ่ายแดงอยู่หรือเปล่าตี เอาแล้วครับเดอะคอปตั้งแขนไล่แขนกัน ฝ่ายน้ำเงินได้เปรียบสองต่อหนึ่งครับตอนนี้โหราคาไหลเหลือเกินนะครับ ยกที่สามก็ดี เอาแล้วครับหิวมาก เอาละครับวงในดูว่าตีเอาละครับแฟนๆรอเฮครับตอนนี้ฝ่ายแดง ตีโอ้ยัดไปแล้วฝ่ายแดงเอาละครับ ทำท่าจะเจียวเจ้าเจียวเจ้าครับเจ็ดสี่รอบครับตอนนี้มาแทนครับฝ่ายแดงน้ำเงินนะครับผมอ่า เอาครับเดือดครับจากชุมพรฝ่ายแดงศรีสะเกษครับเอาละครับอย่ายุบอย่าย่นครับฝ่ายปลายครับมาแทนฝ่ายน้ำเงิน เอาละครับสามสองรอตอนตีโอ้ยเอาละครับ ทำได้สวยยอดเพชรวังหิน ตู้โอ้ยเอาละครับไม่ล้มเป็นเรื่องครับเอาละครับสนุกแล้วแทงเข้าไปโอ้ยเอาละครับเจ้าเพชรวังหินนักชกจากศรีสะเกษ เอาครับอีสานใต้ ซ้ายโอ้ย เอาละครับวงในฝ่ายแดงเกมไม่กลัวแล้วตีทั้งคืนแกยังเอาเลยครับ เอาครับ เสมอน้ำเงินอย่างเดียวเอาละครับ ใช้แรงเยอะหักเขาใช่ว่าจะดีนะครับหักคู่ต่อสู้ใช่ว่าจะดีครับใช้แรงเยอะนะครับผมต่อยครับโอ้ยช็อตหรือเปล่ามาน้ำเงินเอา เอาครับแทงโอ้ยทำท่าจะย่นลงมาครับฝ่ายน้ำเงิน เอาครับมามือแดงอีกแล้ว ต่อยซ้ายเอาละครับ เจ้าเดือดครับอ่อนเนื้ออ่อนนมไม่ได้ครับเพชรวังหินตีตายเลยครับทรงนี้ เอาครับไหลมาแดงบ้างแล้ววงในแกตีตัวเดียวแน่ตี เอาทำท่าจะแกว่งทำท่าจะร่องจะเร่งแล้วฝ่ายน้ำเงินนะครับเอาละครับ มาแทนรู้ตัวสองวันให้มันรู้ไปจะไม่ยุบไม่เหี่ยวนะครับผมทรงนี้ ตีโอ้ย เอาละครับหมดยกที่สามนะครับผม
ตัวน้ำมันมันช้ากันไปแล้ว
เอาละครับยกที่สี่ปล่อยตัวครับตอนนี้ฝ่ายแดงได้เปรียบเจ็ดต่อสี่นะครับผม ฝ่ายแดงเจ้าเพชรวังหินพักยกเจ็ดเจ็ดนะครับฝ่ายน้ำเงินเจ้าเดอะคอปไฟเตอร์มวยไทยครับ ฝ่ายแดงสิบเจ็ดปีน้ำเงินสิบแปดปีนะครับฝ่ายแดงนี่จากศรีสะเกษอีสานใต้ น้ำเงินครับจากชุมพรภาคใต้ เอาละครับเข้าวงในครับตอนนี้ครับเอาแล้วเดอะคอปตีโอ้โหเออคอปแทง เอาครับเพชรวังหินอาณาเขตของแกครับวงในไม่ต้องกลัวครับผม แกตีเข่าโดยสารแกได้ครับแกไม่พาตกรถแน่นอน เอาครับลากมาแล้วมวยในรายการด้วยครับ แกเอาอยู่แน่นอนก็ทรงนี้แกชอบครับตีโอ้ย เอาละครับเพชรวังหินครับจะแข็งแกร่งเป็นหินหรือเปล่าก็ลุ้นกันนะครับเจ้าเดอะคอปนี่หน้าซีดเป็นไก่ต้มไปแล้วก็ตอนนี้นะครับผมต่อยโอ้ยเอาครับทีต่อทีระบบหายใจฝ่ายแดงดีกว่าแน่ทรงนี้ครับ ภูมิต้านทานในฝ่ายแดงดีกว่าแน่ครับ ตีเอาละครับฝ่ายแดงเปรียบสองช่วงตัว ต่อยตามตัวเอาละครับเจ้าเดอะคอปโตมาตี นี่เอาละครับ เอาละครับ ฝ่ายแดงต่อสองห้าสองรอบครับตอนนี้นักชกจากศรีสะเกษครับ เอาครับชุมพรว่าไงต่อยซ้ายต่อยซ้ายเอาครับบวกกันแล้วเอาละครับทักมาลายอีกทีครับฝ่ายน้ำเงินเจ้าเดอะคอปโอ้ย ฝ่ายแดงได้เปรียบเจ็ดต่อสี่ต่อยซ้ายต่อยขวาเอาละครับ เอาละครับเจ้าเพชรวังหินนักชกวัยสิบเจ็ดโอ้ยชุมพรสิบแปดเอาเลยครับผม เอาละครับ เฮดังดีเหลือเกินกันครับไล่ขาเลยครับฝ่ายน้ำเงินครับผม เอาครับเดินต่อกับเจ้าเพชรวังหิน เอาเถอะครับ ทักมาลาหน้ากลัวเอา แกจะไล่ขาอย่างเดียวเลยครับฝ่ายน้ำเงิน เอาครับยันเลยครับตอนนี้เอาเลยครับ โอ้ย เอาเลยครับสักมือน้ำมันเลยยันกันตอนเดียวมึงที่กูที่ ฝ่ายน้ำเงินได้เปรียบห้าต่อสี่ตอนเอาเลยครับ เจ้าเดือครับเดือครับทัดมาลาอย่างเดียวเลยครับประเภทเอาศอกมาแก้ด้วยเข่าตี เอาเลยครับสูสีชิงดำแน่นอนตรงนี้ เลยห้าสิบสี่วินาทีเอาละครับแตกแล้วฝ่ายแดงครับเลือดกำเดาไหลแล้วตอนนี้เจ้า เพชรวังหินโอ้ย โอ้ยเอาครับแลกแล้วโอ้ย เอาละครับ ฝ่ายน้ำเงินได้เปรียบจะต้องทำท่าจะยุบเหมือนกันนะฝ่ายน้ำเงินว่าไงเอาละครับ เอาละครับโดนมาอีก เอาละครับ เอ้ยเอาละครับโอ้ยโดนศอกอีกฝ่ายแดงเอาละครับเจ้าเดอะคอปไม่ ไม่สู้ไม่ถอยเหมือนกัน ยันกันเลยนะครับตอนนี้เอาละครับ เอาครับนักชกจากชุมพรฝ่ายน้ำเงินฝ่ายแดงจากศรีสะเกษ โอ้ยเอาครับเสมอแดงเสมอแดงเอาครับสูสีเหลือเกินครับเอาครับมึงทีกูตีโอ้ย เอาละครับเสมอแดงเสมอแดงครับตอนนี้ เอาครับเดินต่อกับเจ้าเพชรวังหินนักชกจากศรีสะเกษ โอ้โอ้ยเอาละครับหมดยกที่สี่นะครับผมโอ้ยชิงดำแน่นอนครับยันเลยนะครับผมโอเคครับหมดยกที่สี่ เอาละครับปล่อยตัวยกที่ห้าชิงดำนะครับ ยันกันเลยนะครับชิงดำของแท้นะครับโอเคครับฝ่ายแดงเจ้าเพชรวังหินพักยกเจ็ดเจ็ดน้ำเงินเจ้านะครับ ไฟเตอร์มวยไทยครับเสมอไหนเสมอกันครับโอ้ยเอาครับแดงจากศรีสะเกษน้ำเงินชุมพร เอาเสมอแดงครับตอนนี้ตีเอาครับเพชรวังหินแข็งแกร่งแข็งแรงเอาครับ ผมว่า โอ้ยน้ำมือน่าเปรียบโอ้ยเรียบร้อยเลยครับหมัดลูกนี้เข้าไปครับผม ลิเกเลิกหรือเปล่ากับหมัดนี้เต็มเต็มครับเมธีหมัดตรงของเจ้าเดอะคอปครับผม โอ้ยน้ำมันไปเลยครับเบียตีต่อเลยจับเรดาร์เลยครับเบียตีที่เด็ดเก้าเก้าครับได้ลูกนี้ก็ไปครับแกหันหลังต่อแล้ว เอาครับน้ำมันแพงเลยครับเจ้าเดอะคอปทีเด็ด เอาเจ้าเดอะคอปใช้หมัดทีเด็ดครับทีเดียวเลยครับหมัดตรงของแกครับทำงานเลยครับผมเอาเจ้าเพชรวังหินว่าไงจะมีฮึดตี เอาละครับเพชรวังตีเอาเพชรวังหินฮึดขึ้นมาบ้างตี โอ้ยโดนเข้าไปอีกครับตีเอา เอาครับเจียวจ้าวเหลือเกินครับตอนนี้เอาเลยครับสนุกแน่นอน โอ้ยเอาเลยครับ ฝ่ายแดงเจ้าเพชรวังหินแทงเข้าราคาไว้ ราคาเจียวจ้าวราคาบวบตอนนี้ เอาละครับฝ่ายน้ำมันได้เปรียบสิบต่อช่วงตัวครับ
หมัดนั้นมันกินเลยนะท่านผู้ชมหมัดนั้น
โอ้ยแกไปโดนหมัดลูกนั้นดูจะแจ้งเหลือเกินนะครับผม เอาละครับ น้ำเงินได้เปรียบหกช่วงตัวตอนนี้ฝ่ายเจ้าครับโอ้ยเอาละครับเจ้าเพชรวังหิน ผมว่าไม่น่าจะผ่านนะครับฝ่ายแดงครับทรงนี้ครับเพราะว่าหมัดนั้นเข้าตากรรมการเหลือเกินนะครับผม เอาละครับเพชรวังหินไปสองเอาแล้วได้สองแข้งเลยเอาละครับสนุกแล้ว เอาละราคาอยู่ฝ่ายน้ำเงินอยู่ตอนนี้น่าจะเดินได้อีกครับผม เอาครับฝ่ายน้ำเงินได้เปรียบสองช่วงตัวครับ ทำท่าจะมาไม่ทำให้มันผ่านให้มันพ้นไปเลยนะครับมวยทรงนี้นะครับผม โอ้โห เหลือสี่สิบห้าวินาทีนะครับ ฝ่ายแดงนี่ดูยังไม่ค่อยมั่นใจสักเท่าไหร่นะครับแต่ว่าแต่ว่าที่มุมก็มั่นใจเหลือเกินครับ เฟรมปอเพชรไข่แก้วครับอ่าดูครับเสื้อดำถือแก้วสีชมพูครับเฟรมปอปอเพชรไข่แก้วครับ หมูน้อยร้อยโลครับลายนี้นะครับอ่าเดี๋ยวบนเวทีกันต่อนะครับผม เอาละครับ ตอนนี้ก็เวทีมวยเป็นเวทีลำวงมาสักแป๊บก่อนนะครับเต้นกันแล้วครับประเภทว่าออกมาเต้นออกมาเต้นนะครับผมฝ่ายแดงครับเจ้าเพชรวังหินครับฝ่ายน้ำเงินเจ้านะครับ เอาละครับฝ่ายไหนจะได้รับการชูมือก็ลุ้นกันนะครับผม เอาละครับ ตอนนี้ราคาอยู่น้ำเงินครับ ราคาอยู่ฝ่ายน้ำเงินเอาละครับห้าสองรองห้าสองรองครับน้ำเงินเป็นต่อครับตอนนี้ลุ้นกันครับว่ากรรมการจะให้ชนะหรือเปล่าครับ
แดงได้แค่เสมอ แดงได้แค่เสมอ
ผมว่ามวยทรงนี้ครับแดงไม่น่าจะชนะนะครับผมเต็มที่โอเคเสมอครับฝ่ายแดงผมว่า น้ำเงินนี่น่าจะชนะกับเสมอครับหมัดลูกนั้นจะแจ้งเหลือเกินครับ เอาครับมาที่สามลุ้นกันครับผมว่าน่าจะเป็นฝ่ายน้ำเงินนะครับผมลุ้นกัน เสมอจริงๆนะครับโอ้ยไม่ได้ไม่เสียนะครับผม โอเคครับทั้งคู่ก็เสมอกันไปเมื่อครบห้ายกนะผม โอเคครับคู่เอกก็จบลงแล้วนะครับ เป็นอันว่าครับเจ้าเพชรวังหิน พักยกเจ็ดเจ็ดกับเจ้าเดอะคอปไฟเตอร์มวยไทยก็เสมอกันไปเมื่อครบห้ายกครับผมโอเคครับ ก็พบกันใหม่วันพรุ่งนี้ครับที่สนามมวยอ้อมน้อยนะครับผม ก็ลากันเพียงเท่านี้สวัสดีครับ